ปีนี้เนี่ยเป็นปีม้านะครับ มันจะมีม้าอยู่ตัวหนึ่งในตำนานครับที่เป็นม้าที่แปลกประหลาดที่สุด ไม่รู้ว่าคุณรู้จักหรือเปล่านะครับ ในตำนานจีนนะครับมีม้าอยู่ตัวหนึ่งที่มันถูกเรียกว่าม้าเหงื่อโลหิต ว่ากันว่าม้าตัวนี้นะครับมันวิ่งได้วันละพันลี้ครับแล้วก็อดน้ำฮะได้เป็นเดือน แต่ว่าในขณะที่วิ่งนะครับเหงื่อมันจะไหลออกมาใช่ไหมครับแต่ว่าเหงื่อของมันจะไหลออกมาเป็นสีแดงครับซึ่งมันเหมือนกับสีของเลือดในภาพวาดจีนโบราณนะครับม้าเหงื่อโลหิตหรือว่าไอ้ม้าเหล่านี้นะฮะมันจะปรากฏอยู่ในภาพวาดของม้าแปดตัว เป็นม้าศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าโจมู่ครับซึ่งกษัตริย์ผู้นี้เนี่ยเสด็จออกตรวจราษฎรทั่วทั้งแผ่นดินก็แผ่นดินของจีนเนี่ยกว้างใหญ่มากใช่ไหมครับว่ากันว่าม้าเหงื่อโลหิตนี้นะครับมีถิ่นกำเนิดมาจากเอเชียกลางโดยถูกนำเข้ามาในจีนนะครับในสมัยของฮั่นอูตี้ว่ากันว่ามีการเกิดสงครามแย่งชิงม้าพันธุ์นี้เลยนะครับซึ่งในวรรณกรรมของสามก๊กนะครับม้าตัวนี้เนี่ยมันมีชื่อว่าเสกเทาเดิมทีเป็นม้าคู่ใจของลิปโป้นะครับแล้วก็ตกทอดมาสู่โจโฉและท้ายที่สุดก็มาถึงมือของกวนอูครับแต่ว่าตามตำนานนะครับเมื่อกวนอูสิ้นชีวิตเจ้าม้าเสกเทาเนี่ยไม่ยอมกินไม่ยอมดื่มแล้วก็อดตายตามนายของมันไปครับและนี่ก็คือเรื่องราวของม้าเสกเทานะครับไหนๆก็ปีม้าแล้วนี่ก็คือเรื่องราวของม้าที่ลึกลับแล้วก็แปลกประหลาดครับ